เว้าถึงความบ้านนอกนี่ ผมนี่ล่ะบ้านนอกที่สุดในประเทศไทย ของดีครับเนี่ย บ้านผมเอิ้นปลากระแยง คันกรุงเทพเขาเรียกว่าปลาฉลามน้อย
Oh my gosh!
แซ่บ แต่กินไปกินมาผมว่าเกลือบ้านแพ้วเข้มโพดครับนี่ เข้มเกลือไหม สุดยอดอีหลี กินหมดครับผม บ่กินแต่เสาไฟ ซึ่งครึ่งบกครึ่งน้ำ บ่กินแต่คอสะพานผม กินซุอย่าง
ตามอีกอยู่บ่ บักหุ่งน่ะสิซับ
หายากเด้อนี่
ตาพี่ขอไอ้นี่นะ
อันผมบ่ได้หานำเพิ่นดอกครับ แต่ผมมาสร้างกระแสซื่อ
สุกแล้วแหละเนาะตา น่าจะสุกแล้วแหละ
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุง อยู่เมืองทุ่งลุยลาย โอ้ หอมอีหลีวะ ปลาดุกน้อยปะนี่
ปลาซิวน้อยเหรอ
แซ่บ ขอบอก
โอ้ อายก็คือบ่เอาออกจากถุง
มีจานไหมล่ะ
นั่งกินคาไฟนี่ยังคักเลยครับเนี่ย นี่บ้านผมเขาเอิ้นปลากระแยงครับ คันภาษากรุงเทพฯเขาเอิ้นหยังว่า ปลาฉลามน้อยบ่นี่ นี่ อันนี้หัวใจไก่เด้อครับ บ่แม่นปลาเด้อ เบิ่งดีๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง เจ้าอย่าตาบ่ดีเด้อ อันนี้หัวใจไก่นะครับ อันนี้ปลานิลนะครับ คันปลาทับทิมสิสีชมพูเด้อ ปลานิลนี่โตสีจั่งซี้ล่ะครับ ย่างหนาวๆจั่งซี้ โอ้ ถืกกันหลายนี่ คันฝั่งพุ้นเพิ่นกินข้าวเด้ครับ บ่แม่นเล่นไฮโลเด้ฝั่งพุ้นน่ะ เบิ่งดีๆเด้อ นี่ เพิ่นกินข้าว บ่แม่นเล่นไฮโลเด้ นั่นคือรับประทานข้าวขอรับ